บสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับข่อยคือเก่ากับสาวลาวคนอินดี้หลังจากหายหนาหายตาไปเป็นเวลาสี่หามื้อพี่น้องบ่สบาย เจ็บหัวแล้วก็เป็นไข้พี่น้องเอ้ยเจ็บคอแล้วก็แบบเป็นขี้มูกเนาะบ่สำบายพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เห็นหน้าบ่ได้เห็นตากันสี่หามื้อเนาะ ก็มื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องกินยาเนาะกินยาแล้วก็กินน้ำอุ่นคือพี่น้องบอกหั่นแหละ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะกินยาหั่นแหละ มื้อนี้สิไปไสนะมัน
เอาหมกทั่วไปให้ ทอบสวรรค์อินดี้แม่นบ่เอ้ยแม่นบ่
ท็อป เนี่ยก็ให้เอดอนอยู่มันหวยพี่น้องสิ
ซื้อของแล้วนะทอบสวรรค์บ่
เอาบ่สบายดีพี่น้องบ่
ทอบสินสวรรค์ สบายดีพี่น้อง พูดในไกลนะ
สิเขา สิเขาไปบันหวยเนาะพี่น้องสิเขาไปดินน้ำหวยดอนเอามาทั่วไปผากเพิ่นพี่น้องมื้อนั้นเพิ่นมาหาไหลสดน่ะบ่มีแนวให้เพิ่นเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าเออสิลองเขาไปบันหวย แล้วก็สิไป ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องสิ่งก๋วยเตี๋ยวอยู่ในตลาดนัดบ้านหวยเนาะมื้อนี้ก็วันอังคารมีตลาดนัดพี่น้องเลย ไปดินน้ำเวรอนเอาหมักตัวไปหาเพิ่นตำเนาะเดี๋ยวไปเบิงไปส้มบรรยากาศนำกันเด้อเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะขี่รถเข้าไปบ้านเพิ่นก็ประมาณสามนาทีนี่แหละพี่น้องบ่ได้ไกลปานใดเนาะไปกับน้องสาวไป นำกันเลยพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็กำลังออกรถเนาะพี่น้อง ไปกับน้องสาวล่ะ มูนโฮม
ม่วนหลายเถอะ
มูนเฮาก็ได้หลายซะ
เลย
ไปพี่น้อง อากาศก็อู้พี่น้องเอ้ยตอนแรกก็ พออยู่ ค่ำมากก็พออยู่แต่ว่ากลางเว้นหันแดดฮ้อนพี่น้อง กำลังขี่รถเนาะ ขี่รถไปก็บ่ได้ใกล้แล้วพี่น้องเพราะว่า มีทางลัดเนาะมีสองเส้น เส้นจากมันย่างไปบนหวยมันมีสองทางเนาะพี่น้องอันนี้เป็นทางลัด ทางใหญ่ก็ออกไปทางศาลาเนาะทางนั้นเมืองพี่น้องเลยบ่ได้ไป ไปทางลัดเอาเนาะ
ว่าเพื่อนเราไข่แค่นี้
ไกลๆดี อือ อ่าพอทางเขาบันหวยแล้วเนาะพี่น้อง ทางทางเขานี่โอ้ก็จะปลูกผักพี่น้องเนี่ย สวนผักก็จะ หายหายเจ็บหายป่วยนี่ออกหาเลยเนาะไปพี่น้องเลย ดอกมะม่วงดกดกพี่น้อง ดกคักดกแน่ดอกม่วง ปีนี้ดกแห้งเลย โอ้โอ้โอ้งัว
ที่สองเห็นรักสัญญาณไหม
อือก็จะเฮ็ดบ่เฮิงปานใดติ
อ่าสัญญาณมันยังดีนะ
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง อือ นี่ฮอดแล้วพี่น้อง อู้ไผนี่น่ะ โอ้ฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
ห้าพันว่าเนาะอะไรเรื่องประมาณห้าพัน ที่บ้านอะไรกำลังกำลังตัว ที่เนี่ยต้อง
ตอนนี้กำลังฮอดเฮือนเอื้อยดอน
เงียนเครื่องเฉพาะ
เมียนเครื่องซอยพ่อ
เออเงียนตู้เด้อ
นี่แม่ย่าแม่ย่าสะดอน
เงียนตู้เด้อ เออเออ
สบายดีใช้ใช้น้องท็อป
เอาเจ้าหน่อยก็ เจ้าหน่อยทั้ง
ใช้สบายดีแล้ว
รถเครื่องมาเนี่ยจังสีท้ายไป
เฮ็ดหยังอยู่เจ้า
เป็นจะได้กัน
กำลังยืน
มือน้ำกัน
กับเจ้าอัน
ท่านเห็นว่าไล่นุ่งสุดแดงแม่น
แม่เจ้าเด้ซะ
ชุดประจำเบียร์ หากินก็แม่นเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเราสิบุกเพื่อนในดอนเนาะพี่น้อง
ดอนดอน
เห็นแต่ว่าว่าไรนะอะ
ฮะสบายดี
อันนี้เป็นอ้ายเอ้ยละอ้ายเอ้ยได้บ่แม่นอ้ายซอดอนเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ไรเอ้าจะเฮ็ดหยังกินนี่ได้สดบ่
บอกำลังกำลังอ่ะ ถ่ายคลิปนิดนึงเพราะว่าซิไปเสพอะไรกับสิเมียนเครื่อง
โอ้สิเสพมื้อนี้นะ
บอกว่าจะเสพ
อ๋อ
เพิ่นเอาเครื่องมาส่งเลยสิเมียนเครื่อง
อ่าๆๆ
นอนเลย
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนในดอนแล้วเนาะพี่น้อง
นอน นอนเลย
โอ้แม่น เฮือนเราก็หลังใหญ่ๆเลยพี่น้อง
นอนเลย เขามาหาดิ นอน
บ้านเอาให้ไอ้ดอนด้วยบ่เนี่ย
อื
ข้าแต่เว้ากันเนาะพี่น้องลืมให้เพิ่นนี่เอาตัวมาฝากให้เพิ่น
ม สบายดีพี่น้องแม่น้องนำเอาหมกทั่วมาฝากพี่น้องหมกทั่วมันปลูกเองในสวนในมือน่ะเห็นอยู่เนาะขอบใจหลายๆเด้อ
โดยอัน
กำลังมาแต่เวียก
มื้อนั้นในดอนเพิ่นไปก็บ่ได้มีเพียงฝากนะพี่น้องมื้อนี้ก็มีธุระหากันน้อยหนึงเนาะก็เลยมามาแวะก็เลยเอาถั่วมาฝากไอ้ดอนเลย เจ้าไปเลาะเจ้าบ่ไปเลาะที่ตลาด
ขอบใจขอบใจ ฮะ
ตลาดบ้านจะ
บ่บ่ได้ไปเลย
บ่ไปบ่
อืม
<laughs> ว่าสิให้พาไปเลาะตลาดได้นะไปบ่
บ่ โอ้ย เจ็ดสิบบาทแล้ว
ค่าเวียกอยู่บ่
อืมค่าเบียร์
ค่าเวียกแล้วเด้ซั่นน่ะเนาะ
เนาะค่าเบียร์มื้อหน้าเด้อ <laughs> ครับแล้วบ่
กลับหั้นแหละ
ไปเลย
<laughs> มาหากัน
ได้เลยจัง
มาหากันประมาณสิบนาทีเนาะพี่น้องเว้ากันมีธุระน้อยหนึงหั้นแหละวันนี้ก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเอาถั่วมาฝากไอ้ดอนเนาะเดี๋ยวมา
ใจเด้อหมกถั่วใหม่ๆจากสวน
โดย ตำกินกับปิ้งปลาปิ้งเขียดแซ่บเดี๋ยวอันสิไปแวะตลาดเพราะว่าเอื้อยเพิ่นอยากได้เส้นก๋วยเตี๋ยวหั้นนะเอาไปผัดมื้อนี้ก็มีตลาดนัดบ้านห้วยเนาะแต่ว่าเอื้อยดอนเรามีเวียกพี่น้องเราก็เลยบ่ได้พาไป
เออ
เมื่อกันเด้อบัดนี้
มื้อหน้าเนาะเอาไปกันเนาะ
โดยโดย เมื่อแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากมาหาเพิ่น ข้าวเดียว บ่ได้หึงปานใด ก็สิไปแวะตลาดน้องครับ ไปเมื่อกันเด้อ น้องก็ปีเด้เจอน้องก็ปีเบิ่งน้องก็ปีก่อน โอ้พี่น้องน้องท็อปยิ้มนะ โอ้ฉันมารอแต่นี่
นอนจะคนแหละ แม่เบิร์ดว่าสองคนนะ
สองคน
สั้นออกตัว
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่
เด่นดินกับเล็กน้อย
<laughs> ดินขึ้นกันหน่อย
เนี่ย ยานแรงใส่รถเพิ่น
ไปบ่มันไปบ่ตลาดนะก็ปี จื้ออะไรอยู่
ที่ได้บะ
จื้ออะไรอยู่ไปเฮาไปดงดิ่งนำกันนะ
หักอยู่ไปลงดิ
ม่วนบ่
วัน
ม่วนเนาะ
ไปลง
โอ้ยดอนเนาะพี่น้องลูกเราสองคนน้องท็อปกับน้องก๊อปปี้เนาะใช่น้องท็อปคนไหนน้องท็อป <laughs> อันนี้เงินน้องท็อปแล้วก็น้องก๊อปปี้เนาะ
แม่น
บ๊ายบายก๊อปปี้บ๊ายบาย
พี่
บ๊ายบายปะ
พี่เอ้ยบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย
บายบาย กำลังสิไปเลาะ ตลาดนัดบ้านห้วยเนาะพี่น้อง ออกทางนี้ก็ได้ ซื้อเลยแล้วเออแม่นแม่น เด็กของอาหาร โอ้ ก็บ่ได้ไกลเนาะ มาคำ เด้เด้ตรงตรงตรง ตอนนี้ก็จะเก็บเรียบร้อย <laughs> ก็จะปิดแล้วปุ๊ เดี๋ยวก็จะเก็บไปเนาะพี่น้อง ไว้ลุงข่อย ขายเพียง ขายเพียงขายเพียง
ได้แล้วขึ้นแปดพันเลย
น้องอะไรนะ
แล้วขายไข่ทายแล้ว
เห็นว่า
กินน้ำนะเสือดำ
ไผไผอันนี้นะบ่จือ
น้องไม้ไหม
สาวเสือดำ
จือข่อยอยู่
ชื่อบอก
เด้เด้เด้
บ่จือแต่มาจักลืมแล้วบ่จัก มาสื่อเบอร์ลุง จะมาขายเพียง
ฮะ
อืมขายหมู เฮาแห้งอันนั้นอยู่เป็นวัดอยู่มันนี่นะ มาซื้อเพอ เพอโลเท่าไหร่
แปดพัน
เอาแบบขัวเด้อถุงหนึ่ง
จะหมักเส้นน้อยเส้นใหญ่
เส้นเส้นเส้นใหญ่หรือเส้นน้อย
ใหญ่กว่าตัวนี้มันสิน้อย
อืมเส้นน้อยก็ได้เนาะ
เส้นน้อยก็ขัวได้เส้นใหญ่แห้งขัวดี
ตลาดก็ใกล้ไหว้แล้วพี่น้อง
ขัวโลนึงก็สามบ่
ตลาดไก่ไหว้แล้วมาซื้อแต่นี่อย่างเดียว เอาซานลงมา
ไข่จะเค้ก
หนังก็มี
กินใส่เพี้ยนแต่ก็ยาลูกเขากินท้องบ่ว่ะ อ่ะเดี๋ยวไปซื้อน้ำลุงใหญ่นะ
ตลาดคนบ่หลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ เจ้าปิดไปแล้ว ก็คนมาบ่หลายบ่ดูว่าได้น้องใหม่
เมื่อเพิ่นแล้วก็บ่ร้ายปานใด
แม่นบ่ เออ
บ่ร้ายปานใด
เออๆน้องใหม่ขายเคฟ
<laughs> น้องไม้ขายเข็บ
ว่า สิกิน แซวผู้สาวแล้วลูกนี่ นี่หนูกลัวมันมีอยู่เลย นี่
สวยไหมจ๊ะ
สวยสวย
สวยเหมือนไหมคะ มาเด้อโปรโมทให้ได้เด้อนี่เด้อ
ขาย ขายจังไดหน่วยละพัน หน่วยละพันกีบพี่น้อง
จ้าสามหน่วยหา
เออหน่วยละสองพันกับหน่วยละสิบบาท
มือกันหน่วยละพันกับ
แตงโมแตงโมเด้อพี่น้องหน่วยละสิบบาทสิบบาทสองพันกีบ แม่ค้าว่าซื้อหาแถมหนึ่งหน่วย
นะหน่วยสองพันจ้ะแม่ จ้าได้เงินนะ
ได้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้อง จ่ายตลาดกะบ่ได้ซื้อสั่งหลายหรอกพี่น้องซื้อแต่เส้นหมี่กับ เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะเส้นเผอบ้านเฮาเอิ้นกะ กับหมักโม่ กะสิเมื่อแล้วบัดนี้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาไกลสิฮอดเที่ยงนาแล้วพี่น้อง หนทางก็เที่ยวได้อยู่ยามแล้งยามฝนแห้งเปื้อนกว่านี้พี่น้องเอ้ย โอ้ทีวีทีวีห่างไผบ้านมันอยู่นี่เนาะ <laughs> สองอันบ่ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดแล้ว ถึงเถียงนาน้อยค่อยหักเขาแล้ว
แอปเปิลเด้อใครอยาก
ฮอดแล้วฮอดแล้วจ้าเออันจะสบายดีก่อนสบายดีก่อนขันอยากกินนะยกมือก่อน
ใครอยากแอปเปิล
ยกมืองามๆยกมืองามๆมาละบ้านใหม่ตอนนี้ก็มาหอดเที่ยงหน้าแล้วเนาะพี่น้องก็สิขอจบคลิปละบ้านจบคลิปไปแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้อง
เพื่อเป็นกำลังใจ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปแหละ
พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กำลังใจ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอยู่ดีมีแรงบ่จุกจุก